ได้พากันสมาทานพระัตนาัยแล้วต่อนนี้ไปตั้งใจสดับคำแนะนำในการปฏริบัติเพื่อกรรมฐา,านเสห่ับคำแนะนำวันนี้จะขอตัดตอนต้นไปก็เป็นการซ้ำกันบ่อยๆก็้ถือว่าเป็นวันเริ่มต้นการเดินทางสายเข้าสู่พระนิพพานโดยตรง ในการปฏิบัติตนเพื่เข้าสู่นิพพานนี้อาจจะต้องพูดกันหลายวันหน่อยเพื่อเพื่อความเข้าใจของนักปฏิบัติวันนี้จะยกเรื่องสมาธิทิ้งไปและก็จะไม่ปรารกเจริต่ใดทั้งหมดเพราะการเดินทางสายเข้าสู่พนิพพานต้องเป็นคนมีอารมณ์จิตเข้มแข็ง จะไม่ยอมก้มศีรษะให้แก่กรรมที่เป็นอกุศลทุกอย่างถ้ามิฉะนั้นแล้วท่านทั้งหลายก็จะไปเหยื่อ,องนรกเรื่องที่จะพูดกันถึงนิ้ผ่านก็ไม่ต้องพูดกันเราจงรู้ตัวของเราตอนนี้ตามพระบ,บาลีที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัส ถึงความเป็นพระอริยเจ้าขันประสูนาสกิทาคานาคาอราหารันตรัสเป็นเขียดไว้ขอบรรดาท่านทั้งหลายจำไว้แล้วก็นำไปประพฤติธปฏิบัติเพราะเป็นจุดหมายปลายทางและเป็นทางที่ตรงอย่างยิ่งจะได้ไม่เอน็นไม่เอียงไม่มีความสงสัย การนี้อวดตัววพ่ารู้มากตามตำราไม่มีความหมายความสำคัญมีอย่างเดียวคือทำจิตให้พน้นจากกิเลสเป็นสมุเทเฉธปะหารนี่เป็นความต้องการขององค์สมเด็จตัวสมาสมัมพุทเจา้าและก็เป็นความต้องการของผมด้วยเพราะได้โปรดจำกันไว้ดี ว่าผมต้องการคนที่มีความปรารถนาในการตัดกิเลสและก็พยายามตัดกิเลสไม่ใช่เพราะกิเลสนี่เหตุที่พระพุทธเจา้าทรงตรัสถึงกฎแห่งการที่จะปฏิบัติให้เข้าถึงความเป็นพระอริยเจา้าที่เคยปรารกอยู่เสมอ ว่าบรรดาพิสุสง์ในพระพุทธศาสนาที่บวชเข้ามาแล้วต้องมีศีลาสามประการคือหนึ่งอธิศินและิกขาปฏิบัติศินอย่างยิ่งคำว่าอย่างยิ่งก็หมายความเคร่งครัดยอมตัวตายดีกว่าสินขาดมีสินจับใจเป็นอารมณ์ สิ่งใดที่ขัดต่อศีลเราไม่ทำแล้วสิ่งใดที่ขัดต่อทำความดีที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเราไม่ทำสองอาทิจิตสิกขายพยายามเร่งรัดอารมณ์สมาธิให้ตั้งมั่นอยู่ในอรมสงสุดจริงๆคือฌานสีสามอาทิปัญญาสิกขา มีปัญญารู้แจ้งเห็นจริงมีปัญญาสามารถจะรู้กำหนดการตัดของกิเลสให้เป็นสมุทเทประหัรเบื้องสูงในสิกขาสามประการนี้ที่ว่าเราจะต้องปฏิบัติกันเพราะคำว่าพิขุแปลว่าผู้เห็นภัยในสงสารสมณะแปลว่าสงบือผู้มีป่านลอยแล้ว นี่ดูน้ำใจของเราว่าน้ำใจของเราเนี่ยมันเรวหรือว่ามันดีอัตนาโจทยัตตานนังพระพุทธเจ้ากล่าวว่าจงเตือนตนไว้เสมอไม่ใช่ไปนั่งเตือนคนอื่นหรือไปนั่งคอนคอนคอดคอนแคะเป็นนามของคนอื่น ถ้าเราไปนั่งค่อยคอยค,อยค่อยแค้เป็นนามพุกคนอื่นนั่นแสดงเราเลวเกินกว่าที่จะเพจะเป็นมนุษย์ได้เป็นมิสัยของสัตว์ในไบายภูมนี่เป็นเรื่องสําคัญเตือนตนไปเสมอนี่สำหรับอทิศินสิขาเระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเป็นมิสัยของพระโสดากับพระสกิทาคามี จำให้ดีนะอาทิจิติสิกขาเป็นวิสัยให้ได้พระอนาคามีอาทิปัญญาสิขาเป็นวิสัยให้ได้พระอาราหตัตตผลนี่เป็นอันว่าถ้าเราพิจารณาตามพระพุทธติกาข้อนี้ เจเห็นว่าการปฏิบัติตนตรงต่อความเป็นพระอริยเจ้าเป็นของไม่ยากไม่ยากเพระอะไรเพราะว่าเรารู้อยู่ว่าสำหรับพระโสดาบันกับพระสกิทาคามีไม่มีอะไรมากคือเป็นพวกปฏิบัติสิงแย่งเครื่งครัดนั่นเอง นี่เราก็หันไปดูองค์ของพระโสดาบันหรือว่าไปดูสัญญอดของพระโสดาบันเอาสัญญาก่อนสัญญ์ที่เราจะละเข้าถึงพระโสดาบันนั่นก็คือหนึ่งสก,กายะทิฏฐิพิจารณาว่าตัภาพร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่พวกเราเพราะไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา สำหรับเก,กายทิฏฐิข้อนี้เราตัดกันแต่เพียงเบาๆเท่านั้นคาว่าตัดเพียงเบาๆก็หมายความวามีความรู้สึกอยู่เสมอว่าเราจะต้องตายเราไม่ประมาทในชีวิตคิดไม่เสมอว่าความตายอาจจะมีกห้เราได้ทุกขณะไม่ใช่ว่าวันนี้พรุ่งนี้มาืนนี้ คิดเที้งความตายไว้เป็นปกติว่าเราอาจจะต้องตายเดี๋ยวนี้เมื่อเราคิดว่าเราจะต้องตายเดี๋ยวนี้เราก็ต้องรวบรวมกำลังใจสร้างความดีเพื่อว่าเมื่อเราตายแล้วจะได้ไม่ไปตกในอบายภูมินี่สำหรับพยาธิฏฐิข้อต้นพระสูดาบัน เรียกว่าจะว่าตัดมันยังไม่ถึงเรียกว่าขัดสีเหวีวันสก,กายยตทิถีให้มันผ่องใสขึ้นเท่านั้นเพราะว่าอารมณ์เดิมของเรามันเต็มไปด้วยความโง่เราเห็นจะบาบเขาตายรู้แต่ว่าไม่เสือไม่เคยคิดเลยว่าตัวจะตาย มีความรู้สึกว่าตัวจะตายไม่ได้มีความประมาทสร้างความชั่วเป็นปกตินีอารมณ์เดิมของเรามันเลวแบบนี้นีมาพอม,มีมีจิตหวังตั้งใจจะปฏิบัติตในให้เข้าถึงความเป็นพระอริยเจ้าก็ต้องน,นึกถึงความตายเป็นอารมณ์ถ้าไม่นึกถึงความตายเป็นอารมณ์ความประมาทมันก็มีอยู่ นี่เมื่อความประมาทมีอยู่ตายแล้วก็ต้องไปตกอับายอย่าผมแน่เมื่อนึกถึงความตายแล้วเราก็คิดว่าถ้าเราตายคราวนี้เราจะไปไหนถ้าเราคิดว่าเราจะเกิดเป็นคนใหม่ไม่กนเร็วเต็มทีถ้าเป็นพ่อค้าก็ถือว่าขาดทุนทั้งนี้เพราะอะไรเราลงทุนหนึ่งร้อยบาท ค้าขายไปได้เก้าปีสิบปีก็มีทุนอยู่แค่ร้อยบาทถ้าอย่างนั้นเราไม่ทำเลยดีก,กว่าเป็นอนุญาเราก็ตั้งใจไว้ว่าอย่างเร็วที่สุดเราจะเป็นผู้เข้าถึงกระแสของพระนิพพานคือเป็นพระโสดาบ,บันเป็นระดับน้อยที่สุดเร็วที่สุดอย่าลืมนะ เราต้องถือว,ว่าการทำจิตให้เข้าถึงพระโสดาบันนี่เป็นความเร็วที่สุดคือได้ดีน้อยที่สุดที่เราต้องการจะถึงถึงแต่ว่าการกระถึงพระโสดาบันนี้ถือว่าเข้ากระแสะพระนิพพานเป็นระยะการที่เราจะก้าวเข้าไปสู่ถึงพระนิพพานโดยไม่ถอยหลังคือไม่กลับถอยหลังมาอีกพระนิพระนิพพานเบื้องต้น และขอโทษพระสวดดาบันเบื้องตนด้วยแก่สตาขัดตรงเราจะเกิดระหว่างเทวด,ดากับมนุษย์หรือระหว่างเทวด,ดากับลมเมื่อเกิดไปเกิดอย่างในเจดชาติเพราะเป็นมนุษย์ชาติที่เจดเราก็เป็นอารหันต์ถ้าเป็นโกลังโกละมีความเคร่งเครียดคือว่ารวบรัดอารมณ์จิตตั้งอารมณ์จิตไม่มั่นคงกว่า สตารคตุอันนี้เราก็มีจังหวะในการเกิดเป็นมนุษย์เกเทวดาสลับกันถึงนสามชาติเราก็เป็นอรหันต์ถ้ามีอารมณ์เคร่งครัดเนื่องามีอารมณ์จิตมั่นคงอย่างยิ่งในองค์ของพระโสดาบันเราตายจากคนไปเป็นเทวดาหรือผม คนจากนั้นมาเพื่อมนุษย์หนึ่งชาติเราก็เป็นพระอาหารหันต์นี่เป็นอันว่าอาการของปะโสาดาบันมีสามอย่างมีสามระดับตอนนี้คนที่เป็นปะโสดาบันจริงๆเราเอาอะไรเป็นเครื่องคำนดอันดับแรกเราก็ต้องรู้องค์ของปะโสดาบันตอนนี้พุทธสังโยคเราไม่จบ อันดับแรกเรานึกถึงสัญญาดกนนึกถึงความตายเป็นอารมณ์ที่เราจะต้องตัดอารมณ์อารมณ์ที่มันเกาะขันห้าคือเ,เกาะกายตอนนี้เราไม่เกาะละลอยน้อยๆที่ว่าร่างกายนี่มันก็ต้องตายแน่เราควบคุมมันไม่ได้แน่นอนแม้แต่องค์สมเด็จพระจินวรเป็นพระพทธเจ้าก็ยังไม่สามารถจะควบคุมร่างกายไม่ให้ตายได้ มันตายแน่เราไม่ยอมเกาะมันเกินไปแต่มันยังเกาะอยู่นะ่นพระโสดาบันเกาะกายเหมือนกันแต่ไม่หลงจนถึงว่าไม่คิดว่ามันจะตายคิดว่าจะตายไปเสมอน,นี่สัญยาที่สองท่านบอกว่าวิจิจชาเราใช้ปัญญาพิจารณาพระธรรมคำสั่งสอนขระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของศีลว่าเราพอจะเชื่อได้ไหมที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าศีเลนะสุขติยันติศีลเป็นปัจจัยให้มีความสุขศีเลนโะโภกสมทาศีลเป็นปจัจจัยทรัพย์สินเยักงยิน นะีนเลนะนิพพติันติสิลเป็นปัจจัยเข้าถึงผลิพันใช้ปัญญาพิจารณาสินห้าประการว่าเราต้องการให้บุคคลทั้งหลายมีสินเพื่อเราแต่เราละ่ะเป็นผู้มีสินเพื่อบุคนอื่นไหมคำว่าเราต้องการให้คนมีสินเพื่อ,อคนอื่นมีสิลเพื่อเรา ความหมายความเราไม่ต้องการให้ใครมาฆ่าเรามาทำร้ายเรามาลักทรัพย์สินของเราแย่งคนรักของเรามาโหกหกมดเท็จพูดเสียสีพูดคำหยาพูดเพื่อเจือเลวไหลไม่ไรประโยชน์และเป็นคนไร้สติสมัญญิะอันที่เราไม่ต้องการในเมื่อเราไม่ต้องการเราก็ใช้ปัญญาสอย่าทำเป็น แหมอยากจะพูดอย่าทำเป็นควายอย่าทำเป็นควายคิดว่าเราไม่ต้องการอย่างนี้และคนอื่นเขาต้องการอย่างนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งวาจะมีความสำคัญที่สุดถ้าพูดคำหยาบโกหกหมดเท็จเสียดสีทำลายกำลังใจของบุคคลอื่นพูดเพื่อเจอเหลวไหล เป็นการเสียดแทงใจของบุคคลอื่นทำลายความดีของบุคคลอื่นที่มีอารมณ์จิตยังไม่มั่นคงนะกเ่การอย่างนี้เกิดขึ้นใครเลวเราผู้ปวดรแหัะเลวที่สุดข้ออะไรจรึงเลวเขาไม่ควบคุมวาจาให้ดีที่ทางกายหละ ถ้าหากว่ากราจามไม่ดีเป็นคนเร็วถ้ากายไม่ดีฆ่าสัตว์ตัดชีวิตลักขโมยของเขายื้อแย่งความรักถ้าเราเร็วอย่างนี้คนอื่นเขาไม่ต้องการเราไปตามเขาก็าจะว่าเราเร็วเกินกว่าที่เราจะคิดเขาจะคิดว่าเป็นคนที่มันเร็วเกินไปสำหรับการราส้สติสัมปชัญญะเป็นคนดีไหม การดื่มสุราเรวมีไรเป็นปัจจัยให้ไหรสติสัสมปชัญญะมันก็ไม่ดีคนไม่มีสติสัมปชัญญะมีสัตว์เลี้ยงมีค่ามากกว่าเพราะยังไงยังไงมันก็เป็นสัตว์ลองความว่าคนที่มีกายชั่วมีวาจาชั่วมีสติชั่วอย่างนี้มีค่าไม่เท่าสัตว์เลี้ยง เพราะอะไรเพราะสัตว์เลี้ยงมันเป็นสัตว์มันอยู่ในาบายภูมันไม่ประจัดว่ามีอารมณ์รู้พิเศษมันยังต้องโทษอยู่แต่เราเป็นคนรู้ดีรู้ชั่วรู้ตัวว่าถ้าใครทําความดีเราชอบ <c oughs> ใครพูดดีเราชอบแต่ว่าเรากลับทําชั่วเพื่อเขาเราพูดชั่วเพื่อเขา อย่างนี้เรามีค่าไม่เท่าสัตว์เลี้ยงหรือจะกล่าวไปทีก็มีค่าตัวไม่เท่ากับสัตว์ทั่วไปในโลกเลวกว่าสัตว์เพราะอะไรเพราะสัตว์ตายแล้วเกิดเป็นสัตว์ใหม่หรือมิฉชนนั้นก็เกิดเป็นคนมิฉช่นนั้นก็เกิดเป็นเทวาดาแต่คนที่มีกายชั่ววาจาชั่วมีอัตติชั่วตายแล้วลงอนรก ถ้าชั่วมากลง,งเึ่าเวจีมาหานรกนี่เราก็ลองเทียบกันว่าคนประเภทนั้นกับสัตว์เรัจฉานเนี่ยใครจะดีกว่ากันนี่เป็นอนุวาคนประเภทนั้นมีความดีไม่เท่าสัตว์ดรัชฉานใครต้องการบ้างพวกเรามีความต้องการไหมอาการอย่างนี้ใครต้องการบ้าง ถ้าต้องการก็อยู่ที่นี่ไม่ได้เพราะที่นี่ไม่ต้องการคนที่เกิดเป็นคนแล้วแต่ว่าทำตนเพื่อความเป็นสัตว์ก็เร็วกว่าสัตว์เป็นอันว่าเราต้องนามตัวแบบนี้อัตนาโจทยัตนานังพระพุทธเจ้าทรงเตือนลักนักนี้ผู้โจทยเสมอว่าจงเตือนตนรู้ตนอยู่เสมอ ระเบียบมีวินัยมีสำนักนี้ท่านเลวแล้วก็ไม่ควรจะไปอยู่ที่ไหนเลยถ้าฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องแล้วก็จงอย่าไปอยู่ที่ไหนเลยถ้าที่ดีไม่มีใครเขาพบเขาฟังธรรมะกันวัน,นสี่เวลาแต่ว่าถ้ายังเลวอยู่แสดงว่าสัตว์ที่ละชานดีกว่าเราเยอะ นี่เราต้องปรปนามตัวแบบนั้นเราอย่าไปนั่งมองคนอื่นเขามองตัวเรานี่เตือนกันทุกเย็นใครมีความรู้สึกตัวบ้างไหมว่าเราเลวถ้าเลวแล้วไม่เห็นว่าเลวก็แสดงว่าเรารวมอยู่กับระเทวทัตใจแน่นอน <c oughs> นี่เราต้องบรรน,นามตัวเราแบบนี้คนดีเนี่ยเขาไม่ไม่ยกย่องตัวเองคนดีเขาบรรน,นามตัวเองพระพุทธเจ้าบอกอัตนาโจทยาตาหนางังจงพยายามประนามตนไว้เสมอโจ์กล่าวโทษมองหาความผิดของตัวไว้เป็นปกติอย่าไปหาความดีในเมื่อมันหาความผิดไม่ได้แล้วมันก็ดีเอง ถ้าไม่มีชั่วรมันดีนี่เป็นอันวา่าศีลพัตปรามาตองคพรสโสดาบันคือหมายความสัญญาที่เราจะตัดนึกถึงไม่ไมไม่อะไรในชีวิตเกินไปรู้ว่าเราจะต้องตายสองไม่สงสัยในคาสั่งสอนของพระพุทธเจ้าสามรักษาสินบริสุทธ นี่เราจะเห็นว่าพระโสดาบันมีเท่านี้ตอนนี้เราก็หันไปทีถึงองค์พระกไปสังโยชน์บุคคลผู้เป็นพระโสดาบันมีอารมณ์อย่างนี้หนึ่งเคารพในพระพุทธเจ้าสองเคารพในพระธรรมสามเคารพในพระสงฆ์แล้วก็สี่มีศีลห้าบริสุทธิ สำหรับเครวัตสำหรับพระมีศินสองรอยี่สิบเจ็ดบริสุทธิ์สำหรับเนนมีศิลสิบริสุทธิ์ถทงพระสกิทาคามมีก็เหมือนกันมีเท่านี้ตอนนี้สมมติว่าจะถามว่าคนที่เขาไม่เคยเจริญพระกรรมฐานแต่ชอบสวดมนต์เป็นปกติมีสินห้าบริสุทธิ์ จะถามว่าคนประเภทนี้เป็นประสูดาบันได้ไหมก็ต้องตอบว่าได้คนที่คนนั่งสวดมนต์เป็นปกติเขาสวดด้วยความเคารพพระพุทธเจาา้าเคารพพระธรรมเคารพในพระอริยสงฆ์บทสวดมนต์ทุกบทมีค่าเท่ากันคือสันเริญความดีของพระพุทธเจา้าสันเริญความดีของพระธรรมสันเซิญความดีของพระอาริยสงฆ์ แล้วเขามีสินบริสุทธิ์แต่ตอนนี้ตอนระวังนิดหนึง่งถ้าเรามีจิตเบาเพียงเท่านี้อาจจะยังไม่เรียกพระโสดาบันอาจจะเรียกว่ากัลยาณชนที่แต่บุคคลผู้นั้นเขามีกำลังใจเพิ่มไปอีกนิดหนึง่งว่าที่เรายอมเคารพในพระพุทธเจา้ายอมเคารพในพระธรรมยอมเคารพในพระสงฆ์ มีสินห้าบริสุทธิ์อย่างนี้เรามีความประสองค์อย่างเดียวคือพระนิพพานถ้ารมใจเขาอย่างถึงพระนิพพานอย่างนี้เป็นประโสดาบันแน่เนี่ยรมของประโสดาบันมีเท่านี้พระสิทธาธรรมมีก็เหมือนกันแล้วเราก็จะลืมอีกนิดหนึ่งแต่บอกเป็นประโสดาบันทำไมยังรักเขาอยู่ละ่ะ ยังอยากแต่งงานยังอยากรวยยังมีความโกรธยังมีความหลงนี่ก็ต้องยับลงไปนิดว่าดูองค์พระโสดาบันติว่ามีอะไรบ้างในยระพาออย่างยิ่งที่พระพุทธเจ้ากล่าวอทาิศีนสิกขาคือมีศีลยิ่งเท่านั้นเองพระโสดา,าสศกิทาคาวมีความสําคัญอยู่ที่ศีล เขาอยากรวยเขาก็ไม่โกงใครเขารักเขาก็อยู่ในขอบเขตของศิลปเขารวยเขาไม่ข่าใครเขาหลงรักสงสวยหลงงามเขาก็ไม่ลืมความตายนี่จำไว้ว่านี่เป็นองค์ของปสดาบันในการปฏิบัติเท่าถึงความเป็นปสดาบันโดยเฉพาะอย่างยิ่งอารมณ์เบื้องตน องค์สมเด็จพระทศพลกล่าวว่าเต็มไปด้วยอธิศีแลนสิขาสำหรับการพูดในวันนี้ก็ขอ,อยุติไว้เพราะว่าหมดเวลาต่อทีนี้ไปขอท่นานอย่างลร้ตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกใช้คำภาวนานและพิจารณาตามอัยาสาิยเใืเร็วกว่าจะได้ยินเส้นญ,ญาณบอกหมดเวลา